الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وقال أيضا تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال الدنيا حلوة خضرة فالله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون أو كما قال صدق الله ورسوله الكريم. ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทุกท่าน ก่อนอื่นต้อง ขอ ชุกรต่อพระองค์อัลลอฮ์ ที่พระองค์ได้ ให้ชีวิตของเรา เติบโตขึ้นมา และก็ยังมีความสามารถ ที่จะได้มาประกอบอิบาดะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันศุกร์ เพื่อถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว แต่พระองค์ก็ได้ย้ำ ว่าเราจะต้องยืนหยัดอยู่บนหลักการอิสลามไปตลอดชีวิตลาตะมุตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูน ท่านอย่าได้ตายจากโลกนี้นอกจากท่านได้เป็น มุสลิม พี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ประทาน เป็นเนียมัตหรือเป็นพระกรุณาของพระองค์ต่อ มวลมนุษย์ทั้งหลายนั้น ประเมินค่าไม่ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่า เราจะได้สัมผัส ในชีวิต เป็นส่วนมากที่เกี่ยวกับความดีหรือคละเคล้าไปด้วยสิ่งที่เราผิดหวังก็ตาม ถ้าเราอยู่ในเส้นทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คงจะไม่มีความเดือดร้อนแต่ประการใดเพราะจิตใจของเราทุกคนนั้น ยึดมั่น แล้วก็มีความ จงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์ แล้วก็มีความหวังว่าความดีของเราที่ได้ปฏิบัตินี้ จะได้ไปรับผลตอบแทนจากพระองค์ ในวัน อาคิเราะห์ ซึ่งก็เป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ ถ้าพูดถึงวันอาคิเราะห์ ตั้งแต่สมัยท่านรอซูลแล้วมีคนปฏิเสธ และจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีการปฏิเสธ ปฏิเสธว่าจะมีจริงหรือ แต่สำหรับอิสลาม ถ้าคนที่ได้ศึกษาแล้วเชื่อมั่นมีมาแล้วเขามั่นใจ ยาเกณฑ์เต็มที่ ว่าเรามีวันโลกหน้าหรือวันกิยามะห์วันอาคิเราะห์มีแน่นอน ถ้าถามว่าจะสัมผัสได้ยังไงถึงเวลาครับจะสัมผัสได้เอง เมื่อยังไม่ถึงเวลาแล้วจะมองไม่ออกนอกจากคนที่มีอีหม่านเท่านั้น พี่น้องครับใน ช่วงแต่ละวันศุกร์ช่วงที่เรามาทำอิบาดะห์นั้นเป็นช่วงเวลาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดโดยเฉพาะ ว่าเป็น เวลาที่ เราเรียกว่าเป็นช่วง พีคที่สุดหรือ มีความดีความงามนี่มากที่สุดนะครับตั้งแต่เริ่มคุตบะห์ ไปจนกระทั่งเราทำละหมาดเสร็จเพราะฉะนั้น ท่านที่มาตั้งแต่เช้าหรือมาก่อนเวลาหรือมาในช่วงนี้แล้วรีบขึ้นมา รับฟัง คำประกาศ ของพระองค์อัลลอฮ์จากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และสุนนะห์ของท่านนบีซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดี ถ้าเราได้รีบมานั่งฟัง ก็แน่นอนเหลือเกินสิ่งดีๆที่พระองค์จะตอบแทนให้กับเราในชีวิตนั้นมีมากอย่างแน่นอน ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็หวังว่าท่านที่ยังมีภารกิจยังรับประทานยังดื่มยังคุยกันอยู่นั้นก็คงจะ ได้ตระหนักถึงหน้าที่และก็ความดีในช่วงนี้ เราในฐานะที่เป็น มุมินและเป็นมุสลิม เรามีชะฮาดะห์ นะครับคำว่าชะฮาดะห์ก็คือการปฏิญาณตน ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ชะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ปฏิญาณตนว่า ท่านศาสดามุฮัมมัดเป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์วะชะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ อันนี้เป็นการประกาศ ว่าท่านเลือกข้างแล้ว เลือกข้าง มันมีอยู่สองเท่านั้นเอง ถูกต้องกับไม่ถูกต้อง ดีกับไม่ดี นะครับถ้าเราเลือกอย่างนี้ขึ้นมาแล้วแสดงว่าเราประกาศตัวว่าเราเลือก ในหนทางที่ถูกต้อง เมื่อเราเลือกหนทางที่ถูกต้องแล้วเราต้องแสดงตัว คำว่าแสดงตัวก็คือปฏิบัติตามข้อบัญญัติที่เรามีพันธะอยู่นั่นแหละ ถึงจะเรียกว่า เราเป็นผู้ที่ ยึดมั่นและก็ปฏิบัติตามคำสอนของอิสลาม ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ย้ำ ย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ท่านได้เป็นมุสลิม แล้วก็ในอีกสุเราะห์หนึ่ง ที่ สุเราะตุลฮัจญ์ ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติว่าวะญาฮิดูฟิลลาฮิฮักกะญิฮาดิ ฮุวัจตะบากุม วะมาญะอะละอะลัยกุมฟิดดีนมินฮะรจ มิลละตะอบีกุมอิบรอฮีมฮุวะซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลุวะฟีฮาซา ก็แปลว่า ให้ท่านทั้งหลาย จง มั่นคงในการต่อกรต่อสู้คือญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ตามหน้าที่ของท่าน แล้วก็ตามภารกิจของท่านวะญาฮิดูฟิลลาห์ฮักกอญิฮาดี คำว่าญิฮาดไม่จำเป็นจะต้อง กำอาวุธแต่ว่าให้เรานั้นได้มีการเตรียมตัวนะครับพร้อมทั้ง อาวุธทางปัญญาคือความรู้อาวุธทางร่างกายนั้นคือสุขภาพ และอาวุธทางด้านอะกีดะห์ คือเราจะต้อง ต่อสู้ด้วยความมั่นคงและพลัง อันประเสริฐ เป็นพลังของอีมาน ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้มา ซึ่งพลังที่ได้กล่าวมาทั้งหมดพลังของอิสลามพลังของอีมานของอะกีดะห์ตลอดจนกระทั่งพลังของ การอยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ คนยุคก่อน ยุคก่อนหมายถึงยุคซอฮาบะห์ก็ดีแล้วหลังจากนั้นก็ดีเขาได้ใช้มาแล้วแล้วก็ได้รับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นไอ้ความเติบโตของคำว่าอิสลามหรือของมุสลิมีนในโลกนี้ที่ขยายมากขึ้นมากขึ้นและก็มีคำทำนายของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เขาสนใจในความดีงามของอิสลามในความ มั่นคงของอิสลามเนี่ยเขาทำนายว่า อีกไม่ช้า อิสลามจะแซงหน้าศาสนาอื่นหรือคำสอนอื่นอันนั้นเป็นแต่ว่าก็หรือเป็นการคาดหวังของ คนที่ สนใจในด้านนี้นะครับ แต่เมื่อเรามาดู บทบัญญัติแล้ว บทบัญญัติในฟาติฮะห์ก็ดีที่เราอ่านว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ ร็อบบิลอาลามีน ขอถวายคำสรรเสริญแด่อัลลอฮ์ผู้ทรงเป็น อภิบาลแห่งสากลโลก ในขณะที่กุรอานลงมาเมื่อพันกว่าปีเนี่ย คำว่าโลกเนี่ย ยังไม่มีใครเข้าใจ ว่ามันจะกว้างขวางแค่ไหนมันจะรูปทรงเป็นยังไงแล้วมันจะเจริญแค่ไหน นะครับ อย่างน้อยๆ เมื่อก่อนนี้ไปฮัจญ์ เราก็ทราบดีนะครับว่าต้องใช้เวลาเป็นหลายๆเดือนเพราะไปด้วยเรือใบอพอมีเครื่องยนต์ก็ลดลงมาหน่อยนึง แล้วพอมีเครื่องบินเดี๋ยวนี้ เจ็ดแปด ชั่วโมง ไปถึงแล้วในขณะที่เมื่อก่อนนี้สามเดือนสี่เดือนบางทีก็ยังไปไม่ถึง นะครับ ถ้าสมัยที่เขาใช้เรือใบหรือใช้เครื่องยนต์ที่จะสามารถย่นระยะเวลาได้แล้วมาบอกว่าต่อไปเนี่ยเราจะไปมักกะฮ์ได้ในในห้าหกชั่วโมงจะไปถึงแล้ว นะครับสมัยก่อนนี้นะครับเขาจะต้องปฏิเสธทันทีว่า แกเอาอะไรมาพูด แกเอาไอ้ความเอ่อความเป็นไปไม่ได้เนี่ยมาพูดนะครับว่าไปฮัจญ์เนี่ยแค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่พอมาถึงยุคนี้ นะมายุคที่เครื่องบินไปทีทีหนึ่ง สามสี่ร้อยหรือห้าร้อยคนต่อหนึ่งเที่ยว แล้วก็ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงไปถึงได้เนี่ยตอนนี้เราเชื่อละ เพราะอะไรครับเพราะความเจริญเพราะความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลา คำว่าวันกิยามะห์ คนที่ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับอัลลอฮ์ทรงมี สัจจะวาจาแล้วก็เป็นของจริง เดี๋ยวเขาก็จะต้อง เ, เชื่อเมื่อถึงเวลานั้น แล้วก็จะกลับตัวไม่ได้แล้วโอ้อัลลอฮ์ ข้าพเจ้าเข้าใจผิดขอพระองค์อัลลอฮ์ให้ข้าพเจ้ากลับไปดุนยาซะหน่อยเพื่อจะได้เป็นคนมีอีหม่านจะได้ทำดี สายไปแล้ว พระองค์จะตอบว่าสายไปแล้ว เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราเป็นคนโชคดีที่มีอีหม่านแต่ต้นๆและอีหม่านทุกอย่างมีเชื่อมีความศรัทธานี่แหละจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ เหมือนกับที่ คนยุคก่อนๆนี้ได้เชื่อแล้วก็ทำความดีเอาไว้ สิ่งเหล่านี้ เป็นแนวทางที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้กับบรรดาอัมบียะวะรุซุลให้กับบรรดานบีนบีทั้งหลายบรรดารอซูลทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งมาเพราะฉะนั้น ในกุรอานจึงบอกมิลละตะอบีกุมอิบรอฮีมฮุวะซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลุวะฟีฮาซา เป็นแนวทางของท่านนบีอิบรอฮีม ซึ่งเป็นอบุลอัมบียะเป็นบิดาของบรรดานบีทุกท่านที่อัลลอฮ์ได้ส่งมา เป็นแนวทางแล้วก็ พระองค์ก็ได้เรียกสู่เจ้าทั้งหลายที่ดำเนินตามที่อัลลอฮ์ทรงสั่งตามที่ท่านนบีอิบราฮิมได้มาสอนจนกระทั่งลูกหลานนะครับ เรียกว่าอะไรครับฮัวซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลุ ท่านได้เรียกสู่เจ้าว่าเป็นมุสลิมมาก่อน และเรียกมาตั้งแต่ในคัมภีร์ก่อนมาจนกระทั่ง ในคัมภีร์สุดท้ายนี้คืออัลกุรอานเพราะฉะนั้นคำว่าอิสลามคำว่ามุสลิมไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรผิดหวังเลย นี่คือ ความมั่นใจ ที่เราจะมีอยู่ ได้ ในคำสอนของของอัลกุรอานฮุวซัมมากุมุลมุสลิมีนมินกับลุวะฟีฮาซา พระองค์ได้ เรียกท่านทั้งหลายว่าเป็นมุสลิม ท่านนบีอิบราฮิมเวลาท่านทำบัยตุลลอฮ์เสร็จแล้ว แล้วก็เรียกร้องมาทำฮัจญ์ซึ่งปีนี้วันวุกุฟก็ได้ทราบว่าเป็นวันศุกร์นะครับเพราะนั้นวันอีดก็เป็นวันเสาร์ ก็จะได้เห็นว่าท่านนบีอิบราฮิม ได้ถวายงานแต่อัลลอฮ์ นะครับ วะอิซยัรฟะอุอิบราฮีมุลกวาอิดมินัลบัยติวะอิสมาอีลร็อบบะนาตะกับบัลมินนาอินนะกะอันตัสซะมีอุลอาลีม เมื่อท่านนบีอิบราฮิมและนบีอิสมาอีลทำบัยตุลลอฮ์เสร็จ ก็ถวายงานแด่อัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดรับงานของ ข้าพเจ้าและ ผู้ร่วมงานด้วยเถิด นะครับ แล้วเสร็จแล้ว ท่านได้ขอต่อไปนะครับขอว่าวะญะอัลนามุสลิมัยนี่ละกะ ขอพระองค์ได้ให้ข้าพเจ้า ก็คือท่านนบีอิบราฮิมเอง และก็ลูกด้วย ให้ได้เป็นมุสลิมทั้งสองคน ความจริงท่านเป็นอยู่แล้ว แต่ทำไมขอเพราะห่วงไม่ไว้ใจตัวเองคนเราพลาดได้ อย่าได้ลืมอย่าได้หลงอย่าได้ไปหลงดุนยาจะไปหลงคำพูดคนอื่นจะไปหลงโน่นหลงนี่ไม่ได้เป็นอันขาด นะครับ ร็อบบะนาวะญัลนามุสลิมัยนิละกะวะมินซุรริยะตินาอุมมะตันมุสลิมะตันลัก ขอให้เราทั้งสองเป็นมุสลิมและให้ลูกหลานที่จะมีต่อไปข้างหน้านั้นได้เป็นอุมมะอิสลาม ไม่ได้เคยให้ว่าเรียกชื่อศาสนาเป็นอื่นและเรียกว่าเป็นพวกนั้นพวกนี้ไม่มีเลยเรียกว่าอิสลามเรียกว่ามุสลิม อย่างนี้ตลอดภูมิใจไหมครับท่านพี่น้อง นี่มาจากคำของพระองค์อัลลอฮ์เอง แล้วก็ย้ำอยู่นั่นเองย้ำว่าให้บรรดานาบีทั้งหลายเนี่ยมาตอกย้ำว่าให้เป็นอุมมะอิสลามนะ เพราะอะไรล่ะครับเพราะเป็นความหวังอันเดียวเท่านั้นที่จะสร้างให้เกิดความมั่นคงในสังคมโลกนี้ได้อย่างแน่นอน เพราะทุกวันนี้ท่านพี่น้องครับ เรามักจะ เป็นเหยื่อในหลายๆอย่าง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงเตือนไว้นะครับ พวกชัยฏอนเนี่ย หรือพวกอิบลิสเนี่ย มัน เป็นไอตัวขวางนะครับตั้งแต่สมัยนบีอาดัม อินนีญาอิลุนฟิลอารฎิคอลีฟะกาลูอะตะญะลุฟีฮามันยุฟซิดุฟีฮาวะยัสฟิกุดดิมา วะนะฮนุนุซับบิฮุบิฮัมดิกะวะนุกัดดิสุลักตอนที่อัลลอฮ์ทรงตั้งนบีอาดัม เป็นคอลีฟะห์ ไอตัวที่ไม่ยอมรับคำสั่งอันนี้ก็คือพวกชัยฏอนพวกอิบลิส แล้วก็มันก็มีลูกหลานมาจนกระทั่งทุกวันนี้และทุกวันนี้เราก็เป็นเหยื่อมันแยะ ท่านได้ยินไหมครับ ว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง แทบจะหมดตัวครับ ถูกหลอกไป เจ็ดหมื่น บาท เพราะอะไรฮะหลงความหล่อของเกาหลี ความหล่อ ไม่เห็นหน้าแชทกันดูกันทั้งที่ไม่เห็นหน้านะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ตั้งแต่สมัยโบราณของไทยเองเนี่ย แล้วก็รวมทั้งของมุสลิมและของท่านนบีด้วยว่าคนแปลกหน้าระวังนะ คนแปลกหน้าเรานี่ไม่เจอหน้าไม่อะไรทั้งนั้นแต่ว่าเขาบอกว่าฉันกำลังจะเข้ามาแล้วมาติดอยู่ที่ด่านจะต้องการเงินนะนะที่รักอย่างนั้นที่รักอย่างนี้ จ่ายไปได้ไปไปมามาบอกหมดไปแล้วเจ็ดหมื่นเพราะอะไร หลงความหล่อ มันก็พอๆกับไอ้บ้านเราที่ บางคนเล่าให้ฟังว่าหลง คำคารมของนักวิชาการที่มีสารบัญที่มีใส่โต๊บนี่แหละครับ เอาเงินไปที่ไปลงที่นั่นลงที่นี่จะได้เยอะแยะแล้วเสร็จแล้วก็ผิดหวัง นะครับเป็นเรื่องเป็นราวกันอย่างที่เราได้เห็นเพราะอะไรครับเพราะหลง หลงนี่ในคำภาษาเราใช้ว่าดอลาละ คือหลงหลงทางมีหลงอะกีดะห์ก็ไม่เจอสวรรค์ถ้าหลงทางก็ไม่เจอความสุขในในดุนยานี้เห็นไหมครับไอ้นี่เราหลงหลงว่าศาสนาจะให้เงินเยอะได้นั่นเขาก็เอาเรื่องของศาสนามาให้ตูมตูมพวกสารบัญพวกใส่โต๊บอย่างอิหม่ามนี่แหละ นะก็หลงหลงเอาเงินไปก็จบอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ถ้าเรา เป็นคนที่ยึดมั่นในแนวทางของพระองค์อัลลอฮ์เราจะมีความระมัดระวังอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าไม่ว่าจะเป็นแล้วชัยฏอนนั้นไม่ใช่ว่ามาในรูปที่ไม่รู้จักหรือว่า เอ่อเป็นเป็นอีกอีกอีกมัคลุกหนึ่งนะครับชัยตุลชัยตีนุลจินวัลอินส์เป็นชัยฏอนนี่มีทั้งคนแล้วก็มีทั้งยินด้วย เนี่ยเราหนักหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามีเกราะป้องกันด้วยอีหม่านและอิสลามแล้วแน่นอนนะครับ เราจะไม่มี วันหลงเป็นอันขาดก็ฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้ว่าสิ่งที่ทั้งหลายต้องระวังนั้นมันมีอยู่ในคำสอนหมดแล้วเราไม่ต้องห่วง เมื่อ ต้นสัปดาห์คือวันอังคารที่ผ่านมานี้ นะครับพี่น้องคงจะได้ข่าวว่ามีตัวแทน ของ องค์กร โอ ไอ ซี ก็คือความร่วมมือของโลกมุสลิม ได้มาเยือนนะครับเป็นรองเลขาธิการกับคณะ มาเยือนศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก่อนจะไป เยี่ยมพี่น้องทางภาคใต้ ศูนย์กลางอิสลามของท่าน ที่สร้างมาแล้ว ห้าสิบหกสิบ ปีนี่นะครับ เมื่อก่อนนี้ เราก็มีเราเราเราจะเรียกว่า ชัยฏอนมามารบกวนเนี่ยก็ได้นะครับ ก็บอกว่าคนที่มาสร้างเนี่ย มันฝันหวานมากเกินไปจะเอาคนที่ไหนมาละหมาดรอบๆนี่มันสิบสิบสุเราเขามีที่ละหมาดอยู่แล้วจะมาสร้างทำไม น่ากลัวสร้างเพื่อจะให้ กรรมการครึ่งหนึ่งแล้วก็ตัวเองเอาไปครึ่งหนึ่ง เอาเงินใส่กระเป๋า นะเพื่อไปหาเรียรายแล้วก็เอาครึ่งหนึ่งให้กับโครงการนี้และอีกครึ่งนึงเอาใส่กระเป๋านั่นก็ดูอย่างนั้น บางกลุ่มก็บอกว่าโอ้เนี่ยมันสร้างมาเพื่อล้มจุฬา ถึงขนาดนั้น แล้วก็สั่งเสียไม่ว่าจะเป็นกรรมการไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอยู่สุเหร่าไหนก็แล้วแต่สับบุรุษที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามาที่นี่จะถูกขับไล่จาก สับบุรุษจากตำแหน่งทันทีแล้วก็เคยมีแล้วด้วยซ้ำ นั่นผ่านมาแล้วห้าหกห้าสิบกว่าปีณวันนี้เป็นไงครับณวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลลอฮ์ได้ให้เห็น ว่า ไม่ว่าจะไปไหนเวลาจะทำอะไรเรา มีหน้ามีตาเพราะอะไรครับเพราะเรายึดมั่นในอิสลาม และคนที่มาร่วมทำงานนั้นอยู่ในแนวเดียวกันเพราะฉะนั้น วันที่แขกมาเมื่อวันซืนนี้ก็มีทั้งประธานมีทั้งกรรมการ แล้วก็มีทั้งอิหม่าม ไปต้อนรับเขาเขาพออกพอใจมากในการต้อนรับแล้วก็ได้ฝากข้อคิดแล้วเขาก็จะ มีสิ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้เรากับซาอุนั้นใกล้ชิดกันมากแล้วนะ จะมีอะไรก็ต้องพูดกันเหมือนอย่างพี่อย่างน้อง ผ่านมาเมื่อก่อนนี้สามสิบปี คนจะไปทำงานก็ไม่ได้จะค้าขายก็ไม่ได้ ก็มีอย่างเดียวที่จะไปได้ก็คือไปทำฮัจญีไปทำอุมเราะห์นอกจากนั้นไม่ได้แต่บัดนี้มันเปิดแล้วเพราะฉะนั้นปลายอุโมงค์ที่บอกมีแสงสว่างวันนี้เราถึงปลายอุโมงค์แล้ว ก็ขอให้เราได้ใกล้ชิดกันนี่เป็นความเป็นประโยชน์มาไหนครับมาที่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยของท่านนี่แหละครับเรียนให้ท่านทราบเพราะว่า ความสำคัญมันอยู่ที่ไหนครับถ้าเราเป็นองค์กรอย่างอื่นเขาไม่ไปใช่ไหมครับแต่นี่ เป็น Islamic Center ซึ่งใครๆก็รู้จักไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะเรียนให้ท่านทราบอย่างนี้เพื่อจะได้มีความมั่นใจในพลังของอิสลามพลังของอีหม่านให้เราได้ยึดมั่นแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วแล้วก็แน่นอนครับความดีงามมันก็จะมาสุดท้าย ก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่าตอนนี้อันตรายสำหรับเมืองไทยนี่ มากมายมาก นะครับ วันนี้วันซืนนี้เองนะครับเครื่องบินไม่รู้ว่าปรากฏสัญชาติใด วิ่งเข้ามาล้ำ น่านน้ำไทย นะครับในขณะที่คนไทยเองก็กำลังมารุมมาตุ้มนะกำลังคิดกันว่าจะแก้ไขเรื่องอะไรครับไอ้เรื่องที่พระผู้เป็นเจ้าทรงบอกว่าฮารามเนี่ยแล้วก็มนุษย์ก็อวดดีว่ามันเป็นฮาลาลไม่ว่าจะเป็นกัญชงไม่ว่าจะเป็นกัญชาไม่ว่าจะเป็นสุรา ก้าวหน้าอะไรก็แล้วแต่ พยายามนะครับที่จะหาทางหาทางให้ได้ประโยชน์หาทางที่จะได้คะแนนเสียงนะครับมันจะใครจะ แม้กระทั่งบ้านเมืองจะจะสลายเนี่ยก็ยังไม่รู้สึกตัวกันนะครับขนาดว่าคนที่ไม่หวังดีขับเครื่องบินเข้ามาแล้วก็ เป็นเครื่องบินรบด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าของเรายังยังยังสลึมสลืออยู่ยังไม่เห็นมี การเคลื่อนไหวอะไรนะครับมีแต่ประชาชนที่รองแรกแหกเชอกันมา เพราะฉะนั้นก็นึกถึง เป็นคำประพันธ์ของ คนที่ มีส่วนที่จะกู้ สังคมไทยให้ดีขึ้นเขาบอกว่า มัวระเริงยุ่งเหยิงต่อการไทยคงสูญแน่ นะครับไทยครั้งเก่าถูกชาติอื่นทำลายจึงฝ่าลงใต้รวมอยู่ในแหลมทองแสนไกลยังเขาตามมากำทางหากินสิ้นมัวระเริงยุ่งเหยิงต่อการไทยคงสูญแน่ไทยไม่ใช่เฉพาะกาเฟรนะครับเราก็สูญด้วย เพราะนั้น เราจะเป็นส่วนกำลังที่จะ ทำให้มั่นคงด้วยการยึดมั่นของอัลอิสลามจะไม่หลงไปเรื่องกัญชงกัญชาไม่ไปมันเพราะเรารู้แล้วว่าฮาลาลบายินุนฮารอมุบายินุนฮาลาลก็ชัดฮารามก็ชัดแล้วนะครับเราจะไม่ไม่ไม่มีหลงแต่คนที่หลงก็คือคนที่ สำคัญตัวเองผิดว่าตนอยู่ในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ นั่นแหละจะได้เห็นว่าเวลา ภัยมันเข้ามาแล้วนะครับใน กลอนของอาหรับเขาบอกว่าวะยุรมิน ยัรรหูซุฟฮาอุกอมินฟะฮัลละลิฆอยริจาริมิฮิลอาซาบุ ก็แปลว่าความผิดเล็กๆที่ทำขึ้นมาโดยคนคนหนึ่งนั้นแต่เวลาบาลอมันลงหรือความเลวร้ายมันลงแล้วมันกระจายไปไอ้คนที่ทำก็ถูกด้วยไอ้คนที่ไม่ทำก็พลอยโดนไปด้วยเพราะฉะนั้น เรา จะต้องระมัดระวังและอีกคนหนึ่งที่พูดมานั่นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย เขาประกาศเอาไว้ตอนนั้นผมยังอยู่ที่เมืองนอก เราก็ได้ได้ยินคำประกาศของท่านนะครับโดยทางสื่อสื่อเมื่อก่อนนี้ก็คือสื่อทาง ข้อเขียนท่านก็บอกเอาไว้ว่าพี่น้องทั้งหลาย จงระวังคนหิว พี่น้องทั้งหลายจงระวังคนหิว ถ้ามันไม่ใช่ศาสดา มันคือไอ้มหาโจร นี่คือ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขาบอกเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้ที่ระมัดระวังเรื่องนี้เราจะไม่หิวไม่หิวแสงไม่หิวเงินไม่หิวตำแหน่งไม่หิวแต่เราจะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงประกาศว่าวะอิบาดุรเราะห์มานอัลลซีนยัมชูนะอะลัลอัรฎิฮานะวะอิซาคาตะบะฮุมุลญาฮิลูนะกาลูสลามะบ่าวของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตานั้นเขาจะไปที่ไหนก็แล้วแต่จะสำรวมไม่เวอร์และถ้าหากคนถ่อยคนที่มีมีความรู้จะมาพูดเรื่องไม่ดี ไปที่ชอบที่ชอบเถิดคำตอบของเขาจะเป็นอย่างนี้เออไปเถอะฉันไม่ไม่คุยด้วยเสียเวลานะครับนี่คือทั้งหมดเป็นเรื่องของอัลอิสลามเป็นเรื่องที่มาจากอีหม่านเราเรียนเรารับรู้ถ้าเราได้เข้าใจแล้ว เราปฏิบัติแล้วก็สอนลูกสอนหลานนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะมีความมั่นคงในชีวิตแม้ว่าจะถูกวิบากกรรมจะถูกอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะรอซูลเองซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบุคคลพิเศษพิเศษที่ที่เขาบอกว่าเอ่อเอ่อ วี ไอ พี ยังน้อยไปนะ วี วี ไอ พี ก็ยังน้อยไป คือท่านรอซูลของเรานั้นน่ะ ยังพบกับชะตากรรมที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบมาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการ ปกครองมันมีปัญหาแต่ท่านก็แก้ได้และก็ทำได้สำเร็จโดยหนทางของอัลอิสลามเพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย จง ยึดมั่น กับอิสลาม กับบัญญัติที่วะลาตะมุตุนนะ อิลลาวะอันตุมมุสลิมูนท่านจะตายนอกจากท่านเป็นมุสลิมขอให้เป็นจริงอย่างนี้แล้วเราจะมีสุขทั้งดุนยาและทั้งอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม